ยกเคสมาเล่า อี พี หนึ่ง ค่ะ วันนี้เป็นเคสของคุณ A ค่ะ นามสมมุตินะคะ คุณ A ทักเข้ามาสอบถามปรึกษากับทาง Refinn ค่ะว่าตอนนี้คุณ A อายุ สามสิบห้า ปี เป็นพนักงานบริษัทค่ะ มีรายได้อยู่ที่ สี่หมื่น บาทต่อเดือน ผ่อนบ้านอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน ผ่อนรถอีก แปดพัน ต่อเดือนค่ะและมีบัตรเครดิตนะคะ อยู่ประมาณ สามแสน ค่ะ สนใจขอสินเชื่อรวมหนี้เพราะต้องการรวมหนี้ทั้งหมดที่มีอยู่ไว้ที่เดียว และผ่อนจ่ายที่เดียว ไม่แน่ใจว่าด้วยฐานเงินเดือนกับภาระหนี้จะสามารถขอสินเชื่อได้ไหม ถ้าเพื่อนๆฟังตรงนี้แล้วเป็นยังไงคะ รู้สึกเหมือนกับสิ่งที่ฉันกำลังเจออยู่เลยหรือเปล่า ลองคิดตามนะคะว่าถ้าเป็นคุณคุณจะทำอย่างไร สำหรับเคสนี้ค่ะ ทาง Refinn ได้สอบถามคุณ A เพิ่มเติมนะคะว่าปัจจุบันนี้ผ่อนบ้านมาแล้วทั้งหมดกี่ปี และโดนดอกเบี้ยบ้านอยู่ที่เท่าไหร่ และส่งรถทั้งหมดมากี่งวดแล้วค่ะ และระยะเวลาที่ต้องผ่อนส่งเหลืออีกกี่งวด พี่หลินขยายความในส่วนนี้นะคะ สาเหตุที่ถามแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่หลายคนไม่รู้ค่ะว่าการขอสินเชื่อรวมหนี้ถือเป็นการขอสินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งถ้าเป็นการขอสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วอะค่ะ ส่วนใหญ่จะมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าสินเชื่อแบบมีหลักทรัพย์ค้ำประกันค่ะ อย่างกรณีของคุณ A ถ้าเกิดว่าเราขอสินเชื่อรวมหนี้ก็จะโดนดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ แต่ถ้าคุณ A ค่ะ ขอสินเชื่อรวมหนี้แบบมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเช่น บ้าน คอนโด ก็จะโดนดอกเบี้ยภายในระยะเวลา สาม ปีเพียงแค่ ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ใช่แล้วค่ะ ในเคสของคุณ A ทาง Refinn แนะนำว่าให้ทำการรวมหนี้แบบขอรีไฟแนนซ์บ้านแล้วขอวงเงินกู้เพิ่มค่ะ เพราะนอกจากจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกลงแล้ว คุณ A ยังได้รับเงินก้อนที่เพียงพอเพื่อไปปิดภาระหนี้บัตรได้ด้วยค่ะ ซึ่งตรงกับความต้องการของคุณ A ที่ทักเข้ามาสอบถามกับทาง Refinn เลยค่ะ สุดท้ายคุณ A ตัดสินใจสมัครรีไฟแนนซ์บ้านบวกขอวงเงินกู้เพิ่มผ่าน Refinn ค่ะ คุณ A บอกด้วยนะคะว่าทีมงาน Refinn ให้คำปรึกษาดีมากพยายามอธิบายจนคุณ A เข้าใจหลักการของการแก้หนี้อย่างยั่งยืนเลยค่ะสำหรับใครค่ะที่กำลังประสบปัญหาคล้ายๆกับคุณ A อยู่นะคะ สามารถทักเข้ามา inbox ขอคำปรึกษาหรือคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ Refinn ช่วยให้คุณประหยัดได้เป็นล้าน ประหยัดเวลาได้เป็นปี สุดท้ายนี้แล้วอย่าลืมนะคะ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว พี่หลินเขาเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเป็นหนี้ปลดหนี้ได้เร็วๆนี้ค่ะ Refinn ตัวช่วยคุณปลดหนี้
Refinn อยากเห็นคนไทยลดภาระหนี้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น